อัศวินดาบยาวร้องจนเสียงแห้งหมดแล้วเนี่ยพวกเราจะชนะไปด้วยกันมันวิ่งมาแล้วยาวยาว Hello everybody, how are you today? I'm fine again. You welcome to the game Chivalry สอง เป็นเกมอัศวินที่ออกมานานแล้ว แล้วทุกคนคงจะรู้กันดีว่าเกมนี้มันว่าเกมนี้มันเป็นยังไงถือซะว่ามาดู reaction ของผมก็แล้วกัน อันนี้ผมจะไปเล่นกับบอทก่อน ไป warm warm ก่อน แล้วค่อยไปเล่นกับโหมด player หกสิบสี่ คน ว้าว โอ้ โอ้ สู้มันเพื่อน สู้มัน ผมอยู่ฝั่งไหนวะ เออผมอยู่สีแดง วู้ฮู้มาแล้ว อัศวินดาบยาว เป็น choice ที่ผมชอบมากที่สุด เพราะเวลาเหวี่ยงดาบทีนี่คือแบบ เออ เออ โอ้โห เหวี่ยงดาบทีตัวปลิวเลย เฮ้ย ล้อรถ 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 เอาไปกิน นี่แน่ เออ สวยเพื่อน ล่อเป้า เรียกว่าล่อเป้า มาเลย ไอ้เจ้าพวกบอท เออ ไอ้ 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 โอ้ย เออ เออ ไปไหน ไอ้ธนู คิดจะไปไหน มันจะมาปลดชนวนระเบิด เอ้ยฆ่ามัน สวย เออเหวียง เออ เออ เฮ้ย เฮ้ย เออ ไอ้ โอ้ย เจ็บ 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 อ้า อ้า มาแล้ว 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 ไม่มีใครเห็น เอ้าฆ่าเพื่อนตัวเองฆ่าเพื่อนตัวเอง เออ โดนไปหนึ่ง โอ้ย เออ เจ็บนะนั่นน่ะ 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 เออ เย้เฮ้ชนะ เออ เออ ผมพร้อมแหละ วอร์มเสร็จเรียบร้อย ไปเล่นกับคนกันเลยดีกว่า นี่หกสิบสี่คน จุจุเน้นๆ เฮ้ย ด่านหิมะเหรอ เฮ้ย ด่านนี้ผมชอบ มันแบบมองไม่ค่อยเห็นน่ะ ผมจะเล่นเป็นดาบ ไออัศวินดาบใหญ่ มาแล้ว มาแล้วเหรอ โอ้ย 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 แย่แล้ว มันเรียกว่าอะไรวะ มันเรียกว่าอะไรวะ ปาเลต้าเหรอ มันเล็งผมอยู่ โอ้หลบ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  อ้าว เฮ้ย นี่แน่ มาเลย มาสิ เอ้ย ย่า เฮ้ย เอ้ย นี่แน่ นี่แน่ สวยงาม เอ้ยขามัน ไอ้โอ้ว้าวสะใจ ไปเลยไปเลยไปเลย เออเออขึ้นบันไดขึ้นบันได เสียงดาบนี่คือแบบโป้งเป้งโป้ง
Hello, motherfucker.
มัน มันรออยู่ ยังอยู่ปะ ไปแล้วนะโอเค ไปเลย โอ้ยโอ้ย นี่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 ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนอ้ามันวิ่งมาแล้วอย่า อย่า กลัวจริงๆเนี่ยเวลาได้ยินเสียงฝีเท้าอ่ะมันวิ่งตามหลังมาเลยอ่ะ นี่เอาหองปาเลต้ามาด้วยเฮ้ยมันเล็งอยู่โอ้เราต้องทำลายเสานี่ไอไอเสานี้ไอเสาฐานนี้ถ้าทำลายได้ก็โอเคแต่ทีนี้พวกมันป้องกันได้แบบแน่นหนามากเลยเสียงฟันดาบปึกป้องเป้งป้องเป้งไม่หยุดเลย เดือดมาก เฮ้ยเสียงอะไรอยู่ข้างหลังหู นี่แน่โอ้ย นี่แน่ นี่แน่เอ้ยเอ้ย นี่แน่ อย่า ขว้างแม่งเลย เออเออ มาดิ อ้อย เอ้ย อย่าเอ้ยเออฆ่ามันเพื่อนฆ่ามันฆ่ามันเพื่อนฆ่ามัน โอเคโอเคเดี๋ยวผมจะไปทำลายฐานสวยเพื่อนทำลายแล้วสวยงามสวยงาม
Keep fighting! The Bailey is almost ours!
โอ้ยไหนอ๋อมันอยู่ข้างๆ เออโดนหลังไปดิ โอ้ยอย่า ไม่นะอย่า อย่า อย่า อ่าผมมันโหดร้ายจังเลยไม่นะเหลืออีกสี่สิบห้าวิถ้ายังทำลาย ช่วยทำลายเสาไม่ได้เราจะแพ้ โอ้ยสามสิบวิวู้น่าจะทันนะ น่าจะทัน หรือเปล่าโอ้โหมันยกขยงกันเต็มเลยปาระเบิด เบิร์น เอามัน เออโอ้ยโอ้ย เออเออ เออเออไม่โดนเลย นี่แน่อ้อมหลังอ้อยเหลือแต่หมัด และศึกครั้งนี้ฝั่งแดงเป็นฝ่ายแพ้
Wipe this mason stain off our land.
ตัวผมมันพูดว่าอะไรวะ อย่าฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันอย่าฆ่ากันเองอย่าฆ่ากันเองเออ งงงงงง ไม่รู้จะเอา ตัวไหนก่อน เอ้ยเอ้ย ฆ่ามัน อ้าโคตรเดือดเลยว่ะ มาแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว เอ้ยฟันไม่ถึง นี่ไงนี่ไงนี่ไงอยู่ไหนกันวะอยู่ไหนกันวะ ว้าวโอ้ยโอ้โห มาแล้ว เออโอ้โหโคตรแรงว้า โอ้โหหายไปเลย เฮ้ยโคตรโหด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันร้องเยอะเยอะเยอะ นักรบเยอะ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 ไปไปไป บุกโจมตีเอ้ยเอ้ยโอ้โห อยู่ไหนกันวะวันหนึ่งวันหนึ่ง ไอ้นุ่มมันวิ่งหนีมันวิ่งหนี ล้อมันล้อมัน ตาย เออเออ เออฆ่ากันเองแล้ว โอ้ยโคตรแรงเลย เออโดนมั่งสวยงามเพื่อน เออ เออ โดนโดนแขนขาดแล้ว รอมัน รอมัน สวยเอ้ย สวย สวยงามว้า ฮะ ยี่ยยยย คว้างระเบิดไปแล้วไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่า โว้กวาด damage ทั่ว เอ้ย กวาด damage อย่างเดียวอะ ไม่เน้นฆ่าเน้นกวาด damage มาแล้วเพื่อน เออ โอ้ยโอ้ยอย่าลุมอย่าลุม สวยงามลุยมันเข้าไปซ้ำมัน อัดมัน เออ โอ้ย โอ้ยตีเพื่อนอย่างเดียวเลย เออ เฮ้ย นี่แน่ ไอ้ นี่แน่ อ้าอ้าเจ็บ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 ขามัน เออโดน โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ย เออโอ้ยโอ้โหโอ้โห เออโอ้ยโอ้โห เออ โอ้ยโอ้โห เออโดนโดนไปดิ อ่าอ่าอย่าอ่า ตอนนี้ฝั่งเรายึดเออไม่ใช่ยึด เข้าเข้าชิดกำแพงได้แล้ว ทีนี้ก็บุก เออโดนโดนไปดิ ตอนมัน ตอนมัน ตอนมันโอ้ยเจ็บ เออ เออตอนมันเพื่อน อัดมันซัดมัน นี่แน่โอ้โดนเผา โอเค มาแล้วมาแล้วจังหวะนี้แหละ นี่แน่ สวยดาบมันหลุดดาบหลุดเก็บดาบมัน นี่แน่ฆ่ามันด้วยดาบของมันเอง สวย ตีกันเองแล้วเออตีกันเอง มาแล้ว อ้า เจ็บ หลบไปอย่ามันจะฆ่ากูอีแน่ อ้าจะตายบุกบุกบุก มาแล้วอ้อมหลังจังหวะนี้แหละนี่ไงเรากวาด damage กวาด damage กวาดร้องจนเสียงแห้งหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยเพื่อนไปช่วยคนนั้นก่อนเร็วเข้าคอยดูแลซึ่งกันและกันแล้วพวกเราจะชนะไปด้วยกัน โอ้ย ตีไม่เคยโดนศัตรูเลยตีโดนแต่เพื่อน ขว้างระเบิดเลย อ้าไม่จะตายจะตาย วู้เกือบตาย อ้า โดนขวาน มา ไอ้ขวาน เฮ้ยไอ้ไม่โดนได้ไงวะ กูสาววิ่งชาร์จมาแต่ไกล จังหวะนี้แหละ นี่แน่ เอา เอาดิ เอาดิโอ้ย เอาดิ โอ้ยมันโดนมันโดนผัดตะเภายิงตายเลยเอา เอา เอา โอ้ยสวยเพื่อน อาอย่าอย่าถ้าเราจะตายไม่ยังไม่อยากตายช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ยปวดท้อง โว้ใครบินไปนู่นเลยวะน่ะ ส่งฉันไปส่งอ้าวเฮ้ยแพ้ไม่นะ อย่า ต่อยมันต่อยมัน นี่แหละ นี่แหละนี่ต่อยต่อยต่อยมันต่อยมัน ไอ้เหี้ย เอาแต่สู้กันอย่างเดียวไม่ยึดฐานไม่อะไรเลย